สนับสนุนโดย ตำนานโคขุนโพนยางคำ ริมถนนราชพฤกษ์ข้างวัดทอง KTB SME Alert รายงานสดเงินเข้าเงินออกถึงมือคุณทันที ชิเซโด Professional Thailand เรื่องคุยเยอะใช่แล้วคุ้มจาก One to Call เหมาเหมา
สวัสดีครับ Mango Cafe ช่วงนี้ยังมีเรื่องราวของหนังไทยมาแนะนำกันต่อนะครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาหนังไทยบ้านเรา หลังจากมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติภาพยนตร์ 2551 นะครับมีความหลากหลายของหนังไทยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นที่เราสังเกตได้คือหนังไทยในเชิงอีโรติกนะครับ หนังอีโรติกเริ่มเปิดตัวกันมาให้รู้จักกันบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีหนังอยู่เรื่องนึงครับภาคแรกเป็นที่ฮือฮาทีเดียวนะครับแล้วก็ถัดมาไม่กี่เดือนครับ น้ำตาลแดงภาค 2 เดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับทีมนักแสดงในหนังเรื่องนี้นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Mango Cafe สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้แต่ละคนแนะนำตัวแล้วครับหลายท่านเหลือเกินเริ่มจากฝั่งตรงข้ามผมก่อนครับ
ครับผมหนอวิรชัยศรีวณิกวรรณกุลครับผม
ครับ
ค่ะปลางทองช่างทำนะคะ
ค่ะซีแนมสุนทรค่ะ
ค่ะ Analyst นะคะ
ครับ คุณอนาลิสนะครับคงจะคุ้นเคยกันบ่อยนะครับมีหนัง เช่าฉายติดกันหลายเรื่องนะครับแล้วก็เคยเดินทางมาเยือน Mango TV ก็เนชั่นชนะด้วยแต่เมื่อครั้งเรื่องมหาลัยสยองขวัญใช่ไหมครับ
ค่ะ
จากหนังผีข้ามมาถึงหนังอีโรติกและมันเปลี่ยนแปลงแนวทางการทำงานอย่างสิ้นเชิงนะครับเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้สำหรับแอนนานะคะก็
ครับ
คือเหมือนตัวเองโตขึ้นเยอะค่ะ ค่ะในบทบาทในอะไรต่างๆค่ะ
ครับ ซีแนมจาก ร้องเพลงประกวด AF อยู่ดีๆเล่นหนังเมื่อเรื่องแรกเมื่อนานมาแล้วก็ยังพูดถึงกลุ่มเพื่อนๆ AF อยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มาถึงเรื่องนี้พลิกบทบาทพอสมควรนะฮะ
คนละเรื่องเลยค่ะ <laughs> มันเหมือนกลับด้านกันเลยทีเดียวก็แปลกดีค่ะ
คนละเรื่องเลยนะ ฮะ
อย่างเรื่องแรกก็เล่นหนังผีกับเพื่อน เรื่องที่สองก็ยังคง
ครับ
character ความสดใสเป็นเลขาก็ยังโอเคอยู่
อืม
แต่พอมาเรื่องนี้คือ
อืม
มันเป็นอีกคนหนึ่งเลย character มันก็จะจริงๆ
อืม
character ด้วยตัวของในภาพยนตร์แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้หญิงทั่วไป
ครับ อ่าฮะ
ธรรมดาตอนนี้เหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องดูแรง
ครับ
แค่นั้นเอง แต่ด้วยตัวบทแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มันยากพอสมควร ก็แปลกดีค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องแรกในแนวอีโรติก
อืม
ค่ะ แต่ก็สนุกดี
ครับ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งคุณปรางทองนะครับคุณนี้ ใครที่เป็นคอหนังไทยคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับคุณปรางทองมาอย่างดูเล่นหนังมาแล้วหลายเรื่องหลายแนวทีเดียวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกหรือเปล่าที่มาเล่น ในแนวอีโรติกนะฮะครับ
แนวอีโรติกใช่ค่ะเรื่องแรกค่ะ
ครับ
ก็ ก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน
ฮะ
ตัวเองไม่ได้มี character อะไรตรงไหนที่จะมาทำหนังประมาณตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ นะฮะ
ก็ถามพี่ผู้กำกับอะค่ะพี่เอกก็บอกว่าทำไมถึงสนใจเราอะไรเงี้ยพี่เอกก็เลยบอกว่าถ้านั้นปางลองอ่านบทดูก่อนดีกว่า
ครับ อืม อืม
พออ่านบทไปแล้วเนี่ยคือในบทมันจะออกดราม่าเยอะแล้วก็มี
ครับ
thriller ด้วยอะไรเงี้ยก็คือ
อืม
ในบทมันค่อนข้างมีหลากหลายก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจก็เลยโอเคนั้นลองขอคุยกับพี่ผู้กำกับก่อนขอคุยกับพี่ปรัชญาเสร็จแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างในเรื่องแล้วก็แนวทางของหนังมันเป็นการพัฒนาการของตัวหนูด้วยที่เราจะก้าวอีกขั้นหนึ่งสำหรับการทำงาน
อืม ครับ อืม ฮะ อืม ครับเอาละครับชายหนุ่มหนึ่งเดียวของเรานะครับคุณหนอวิชัยศรีวณิกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ปกติ เล่นหนังเล่นละครส่วนใหญ่ไม่ได้เคยเล่นแนวอีโรติกมาก่อนใช่ไหมนี่คือเรื่องแรกหรือเปล่า
ก็เป็น เรื่องแรกเหมือนกันครับที่รับแนวอีโรติก
ครับ
รับโดยไม่ต้องคิด
อืม
ครับรับไม่ต้องคิดเลยเหรอ เรายังไม่พากกันนะนี่มาพากให้ด้วย
<laughs> ฮะ ตัดสินใจนานไหม
ประมาณ1อาทิตย์ครับจนเจอผู้กำกับผู้กำกับบอกว่าตอนที่คุยโทรศัพท์กันบอกอย่าเพิ่งตัดสินใจนะฮะมาเจอกันก่อน
ครับ
เหมือนกันเลย
มาอ่าน
ครับ
ใช่เนาะ
บทก่อนถ้าพี่มีอะไรสงสัย
เหมือนกันเลย
โดนเหมือนกัน
ถามผมแล้วเขาก็จะเปิดบทสคริปต์ให้ผมอ่านทีละลายทีละบรรทัด
อืม ครับ
นี่ภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเขาอธิบายจนผมเห็นหนังทั้งเรื่องอะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าพี่หนอว่าไงครับผมก็เห็นว่ามันเป็นการท้าทายแล้วก็บทเนี่ยมันสอนคนได้ทุกอย่างองค์ประกอบที่เขาพูดมามันมีเหตุมีผลผมเลยโอเคตัดสินใจโอเคครับรับ
<laughs> ฮะ อืม ครับ อืม ครับเอาละครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมผู้ชมนิดนึงนะครับน้ำตาลแดงภาค2นะครับประกอบด้วยหนังสั้นทั้งหมด4ตอนด้วยกันนะครับมีเรื่องทฤษฎีบนโต๊ะอาหารนะครับหลุมพรางคู่รักบนดาวโลกนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่ไม่มีชื่อนะครับเป็นเรื่องเปิดตัวน้ำตาลแดงนะครับ
ครับ
คุณอนาเล่นในตอนที่ชื่อว่า
ทฤษฎีบนโต๊ะอาหารค่ะ
ครับคุณหนอในตอน
คู่รักบนดาวโลกครับ
ครับคุณปรางทองในตอน
หลุมพรางค่ะ
หลุมพรางแล้วส่วนซีแนมตอนพิเศษสำหรับเปิดหัวเรื่องของน้ำตาลแดง
ตอนพิเศษตอนต้น ใช่
แปลว่าไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่ๆอ่ะ
อ่า
เรื่องราวแต่ละตอนเป็นไงบ้างเริ่มจากซีแนมก่อนเรื่องเปิดน้ำตาลแดงภาค2 กัน
จริงๆเปิดคร่าวๆเนี่ยมันจะบอกถึง ผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
ที่ปัจจุบันหลายๆคนน่าจะเป็นก็คือผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียว
ครับ
อืม
ก็คือเป็นแฟนส่วนผู้ชายเนี่ยผู้ชายทั่วไปปัจจุบันเนี่ยจะมองรูปลักษณ์ภายนอกของผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
อืมครับ
เรื่องเซ็กมาก่อน
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็จะเห็นสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยเป็นเหมือนของตายแล้วก็จะเปรียบผู้หญิงเหมือนคอมพิวเตอร์อยากจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ อืม อืม
อืม
หาวิธีเลิกแต่ก็ไม่เนี่ยสักที
อืม
จนมีอะไรบางอย่างวันหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์พลิกผันทำให้คนสองคนรู้ว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเรารักคนของเราเหรอ
อืม
เฮ้ยเรากำลังจะเสียไปหรือเปล่าจริงๆแล้วมันมีค่านะ
อืม
อืมครับ
ตัวนี้แหละประเด็นนี้แหละเขาถึงทำให้เห็นว่าเอ้ย ความรักมันสำคัญกว่าเซ็ก
อืม
หรือว่าผู้ชายบางคนจะคิดว่าเอ้ยหรือเซ็กสำคัญกว่า
อืม
อืม
ต้องไปลองวัดกันดูในตอนแรก
อืม
อืมเป็นคำถามที่ท้าทายทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ซีแนมถามนิดนึง จากเวที AF มาเรามันประสบความสำเร็จมีเรตติ้งถล่มทลาย AF แต่ละคนจะสังเกตว่ามีกลุ่มแฟนคลับติดตามผลงานอย่างต่อเนื่องทั้งหนังทั้งเพลง
ค่ะ
แสดงห่วงครับว่าพอเรามาเล่นหนังอีโรติก ซึ่งภาพมันค่อนข้างหวือหวาท้าทายต่อเส้นศีลธรรมแน่ๆนะครับ
ค่ะ
แฟนคลับเรากลัวจะมีปฏิกิริยา ต่อต้านบ้างไหม
ตอนแรกก็คิดเหมือนกันค่ะแต่พออ่านแล้วรู้สึกว่าคือทุกครั้งที่แนมทำงานแนมรู้สึกว่าทุกอย่างมันคืองาน
ครับ อืม
มันไม่ใช่ชีวิตจริงหรือตัวตนของเรา
ครับ
เราไม่ได้นำชีวิตจริงออกมาแต่พอเราเห็นตัวงานแล้วรู้สึกว่าเราน่าจะได้ลองทำหลายๆอย่าง
อืม
แล้วพออ่านบทเรื่องนี้รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วควรเล่นเพราะมันคือชีวิตจริงที่ถ้าเราได้เป็นหนึ่งเสียงของผู้หญิงมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ถ่ายทอดออกไปแล้วคนดูสัมผัสได้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรารู้สึกดีแล้วมันเป็นอีกอย่างหนึ่งคือถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นเรา
ครับ ครับ อือฮึ
19-20 อายุแต่ตอนนี้เวลามันผ่านไปเรามีการโตขึ้น
ครับ อือฮึ
และบทบาทนี้อาจจะเหมือนกับว่าพัฒนาการงานของเราเหมือนที่พี่ปางบอกให้ดูโตขึ้นหรืออะไรตัวแนมเองกังวลไหมไม่เคยกังวลนะคะ
อืม ครับ
เพราะก็เชื่อว่าคนดูปัจจุบันเนี่ยเขาก็เข้าใจในเรื่องของงานมากกว่าว่าทุกอย่างมันเป็นงานเหมือนแนมจะดูผลงานคนต่างประเทศ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะบทตั้งแต่ธรรมดาจนถึงอีโรติกเขาก็สามารถที่จะรับเล่นได้บางทีเป็นแบบ
อืม
คนดังๆด้วยซ้ำแองเจลิน่าโจ
อืม
อืมครับ
ลี่หรือใครเขาก็เล่นบทตรงนี้
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้ดูแย่อะไรเพราะว่าการที่เรามาเล่นแบบนี้มันมีตัวบทมันมีความต้องการของตัวละครอยู่แล้วไม่ได้มาถึงก็
อืม
ถอดเสื้อผ้าโชว์เพราะอะไร
อืม
มันมีที่มา
มันไม่ใช่
อืม
ที่ไป
อืม
อืม
มันมีที่มาที่ไป
มีเหตุผล
มีเหตุและผล
คืออยากให้ดูที่ตัวงาน
อืม
ใช่ดูที่ความต้องการของตัวละครมากกว่าว่า
มากกว่า
อืม
ทำไมเขาถึงทำแบบนี้เพราะอะไรมันถึงกลาย
ทำไมถึงทำ
อืม
เป็นแบบนี้
อืมดูเรื่อง
ครับ
นั่นแหละคือประเด็นของมันถ้าดูเนื้อหามากกว่า
โดยรวมใช่ไหมฮะ
แล้วบางทีต่อมามันก็จะมีเหตุผลว่าทำไมมันถึงต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ใช่ทำไมใช่
เกิดขึ้น
อืม
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ
แล้วด้วย
หนังจะแบบว่าจะสื่อ
มาถึงก็แบบ
คือ
อย่าง
อะไรเงี้ย
มัน
นี้เลย
อย่างนั้นมันไม่ใช่ erotic แล้วอันนั้น
ไม่ใช่หนังโป๊มันไม่ใช่
ใช่
มันไม่ใช่ erotic
อืมอืมอืม
แต่รู้สึกว่าจริงๆแล้วอยากให้มาดูด้วยซ้ำ
ครับ
อืม
ใช่เพราะว่ามันน้อยมากที่เมืองไทยจะมีหนังที่กล้าที่จะทำแบบนี้หรือจะบอกออกไปให้สื่อได้เห็นว่าเอ้ยความรักกับเซ็กความปรารถนาหรือความเร่าร้อนที่มันอยู่ภายในมนุษย์เนี่ย
ค่ะ หรือว่าจะ
อืม
การกระทำที่มันแสดงออกมาที่แท้จริงเป็นยังไงแต่เรื่องนี้มันบอกได้ในทุกๆตอนเลย
ครับ
อืม
อืม
ความแตกต่างระหว่างรักกับเซ็กอะ
มันเหมือนมันโดนปิดกั้นเยอะด้วยนะซะ
ใช่ด้วย
อืม
จนแบบ
สังคมอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาแบบ
ลึก
ที่ลึกนะลึก
ลึกๆที่ซึ่งแบบยังมันแก้ไม่ได้แล้วก็ไม่รู้คืออะไรอะไรเงี้ย
ครับจากหนังที่อยู่ข้างบนกลายเป็นไปอยู่ข้างล่าง
ใช่
ใช่
แทนแล้วอืม
ค่ะ
ฮะ มันมีชื่อตอนในน้ำตาลแดงอยู่ตอนหนึ่งฮะฟังชื่อแล้วมันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นนี่แหละคือชื่อหนังอีโรติกชื่อตอนนี้มีชื่อว่าทฤษฎีบนโต๊ะอาหาร
จริง
มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับนัยยะทางเพศมีเรื่องราวกับเซ็กมีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักได้ยังไงต้องให้เจ้าตัวเล่า
คือจริงๆมันทฤษฎีบนโต๊ะอาหารมันเหมือนกับ มันเปรียบเสมือนนะคะเปรียบเสมือนกับเรื่องราวที่เราต้องเจออยู่ทุกๆวันในครอบครัว
ครับ อืม
เรื่องที่มันสามารถเกิดได้บนโต๊ะอาหารหรือแม้กระทั่งเกิดได้แทบทุกเวลา
ครับ ครับ
ซึ่งทฤษฎีบนโต๊ะอาหารคือเป็นเปรียบเสมือนเฉยๆค่ะคือเหมือนประมาณว่า
อืม
เราตื่นมาเนี่ยเราต้องกินข้าวเราต้องเจออะไรบนโต๊ะอาหารเยอะแยะกับ
อืม
อืม
คนใกล้ๆตัวเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
คือก็เปรียบเสมือนเรื่องเซ็กส์ที่แบบว่าบางครั้งเนี่ยมันเกิดได้กับทุกๆคนทุกเวลาซึ่ง
อืม
ไม่ใช่แค่เฉพาะเวลาที่เกิดมีอารมณ์เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอะ
ความ
มี
ความ
ต้องการ
ทาง
ความต้องการทางเพศ
ต้องการ
เพศอืมครับ
เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ พอเดิมเนี่ยแอนนาเล่นตั้งแต่หนังเรื่องปืนใหญ่จอมสลัดเป็นบู๊ผาดโผนนิดๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มามหาลัยสองขวัญเป็นดราม่าเป็น thriller
ค่ะ
หน่อยพอถึงนี่เป็น erotic เลยเนี่ยมันแทบจะแตกต่างจากไอ้สองเรื่องที่เคยเล่นมาเลยนะฮะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วมันก็เป็นโอกาสนะคะในการที่เราทำงานเราเหมือนได้พลิกได้ลองเปลี่ยน
ครับ ครับ
เนี่ยคือประเด็นสำคัญนะคะที่สำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าดีค่ะ
อืม อืม
คืออย่างเมื่อก่อนอนนาไม่เคยเล่นแนวอีโรติกอนนาก็จะทำงานที่มันค่อนข้างใกล้ตัว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัยเป็นอะไรก็ตามแต่คือพอมันมาเป็นแนวนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ย มันซึ่งเราเคยดูหนังเคยหรือเคยได้ยินหรือเคยอะไรมาก็ตามเราไม่เคยคิดว่ามันยากขนาดนี้
อืม
คือโดยเฉพาะนะคือแบบว่าสำหรับเรื่องนี้เนี่ยคือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เปลือยสรีระ
อืม
คือสำหรับนะเปลือยทางด้านอารมณ์มาก
อืม
อืม
ๆค่ะคือแบบเราต้องคือมันอาจจะไม่ได้มี dialogue อะไรเยอะแยะแต่ว่า
ครับ
คือจะสื่อยังไงให้คนดูเนี่ยเขาเข้าใจไปกับตัวละครซึ่งมันยากมากค่ะตรงนี้
ครับ คุณปรางทองจริงๆแล้วเนี่ย มันมีหนังที่ไม่เชิง erotic จ๋าซะเดียวเป็นหนังในเชิงหนังเชิงฆาตกรรมชื่อเรื่องว่าอำมหิตพิศวาสไม่แน่ใจนะฮะตอน
ค่ะ อำมหิตพิศวาสค่ะ
อืม
นั้น
ใช่ค่ะ
คุณปรางทองเล่นด้วยแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีความเชื่อมโยงกับประเด็น erotic ประมาณนิดนิดนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่พอมาถึงเรื่องนี้ ความใกล้กันมันตรงนั้นหรือเปล่าพอถูกให้เรา
เด่นชัดมากขึ้น
ชี้นำเรามาถึงจุดนี้มาถึงในหนังนี้ฮะ
ไหมเหรอคะ หนูว่าไม่อะค่ะ <laughs> คนละเรื่องเลยเพราะว่าอย่าง
ครับ อ่าฮะ
อืม
ตอนในอำมหิตพิศวาสนี่คือจะออกแนวต่อสู้ด้วยซ้ำต่อสู้เพื่อดิ้นรนหนีแต่คือตอนสุดท้ายอาจจะมีการโดนข่มขืนแต่ถ้าถามว่ามันจะดูเหมือนต่อมาแล้วคือมาถึงตรงนี้ไหมหนูว่าไม่ใช่เพราะว่า
ครับ ครับ อ่า
เนื้อหามันต่างกันมากคือคนคนละอย่างคนคนละเรื่องเลย
ครับ แต่ character มันใกล้กันไหมคือหรือว่าไอ้สิ่งที่ตัวละครมันถูกกระทำ อีกจากเพศชายมันลักษณะมันเหมือนกันไหม
คล้ายๆกันคล้ายๆกันค่ะ
อ่า ฮะ ครับเพราะฉะนั้น การเชื่อมต่อหรือว่าการเดินทาง ในการเดินทางในการรับบทบาทของตัวละครแต่ละตัวแต่ละตัวในฐานะนักแสดงเนี่ยเพราะฉะนั้นถือว่าขยับ
ขยับเพิ่มมากขึ้นเพราะว่า
อืม
โดยส่วนตัวตั้งแต่การเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงหนูรู้สึกว่าหนูโชคดีอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่าหนูจะได้รับงานหนักๆ
อืม
<laughs> มาโดยตลอดเวลา
อืม อ่าฮะ
บางทีอยากรู้สึกว่าเอ้ยอยากเล่น
ท้าทายความสามารถใช่ไหมเออ
อยากเล่นใสๆอะไรบ้างไม่เคย
เบาๆบ้าง
อ่าฮะ
เบาๆอะไรบ้างไม่เคยเลยอะไรเงี้ยคือจะได้รับบทหนักๆมาตลอดแต่ก็คือถือว่าโชคดี
ฮะ อืม ครับ
อย่างถ้าสมมติหนูไม่ได้เล่นอำมหิตพิศวาส
ครับ
ถ้าหนูไม่ได้รางวัลที่ทำให้รู้สึกว่าหนูต้อง active ตัวเองเพิ่มขึ้น
อืม
หนูก็จะไม่รู้ว่า เราจะต้องพัฒนาไปทางไหนเราจะต้องทำยังไงแต่
อืม
พอทุกอย่างมันประดังเข้ามา
ครับ
พร้อมกันอะไรเงี้ยแล้วก็การทำงานที่มันต้องเพิ่มมากขึ้นแล้วก็โตขึ้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้ท้าทายและยิ่งพอทำเรื่องนี้เนี่ยคือในหลุมพรางหนูต้องเล่นเป็นถึงสอง
ครับ
character
character เลยทีเดียวอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยยิ่งทำให้ความที่หนึ่งคือเราก็ไม่เคยเล่น erotic
ครับ
2หนูไม่เคยเล่นถึง2 character ในเวลาเดียวกันและในเวลาที่กระชั้นชิดกันมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้แบบเฮ้ยมันท้าทายเราอะ
ครับ ครับ อืม
เราน่าสนใจเราน่าทำโอกาสน้อยมากสำหรับการทำงาน
ครับ ครับ
ค่ะ
ในตอนหลุมพรางนี่อย่างที่บอกว่าเป็นหนัง erotic drama thriller มันมี 3แนวทางผสมผสานอยู่ด้วยกัน
Thriller ใช่ ใช่
เรื่องย่อๆใน